ค่ะสวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วค่ะกับรายการอีสานบ้านหมอลำและดิฉันจงอางครังซอดแจ้งหมอลำนามวิหกเมียงวานานกพงศกรค่ะ พักหามือพี่น้องเอ้ยนะคะบ่มีแนวอยู่บ่มีแนวกินค่ะดำรงชีพค่ะนี่ เก็บผักค่ะ ผักยังนั่นเถาย่าย
ผักปลังค่ะ
ผักปัง ผักบุ้งอันผักบุ้งปู ผักบุ้งปูอันเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดออกลูกไผ่เลยบ่มีผักกินค่ะปูเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดออกก็เลยว่ากินผักปังกับผักเกษตรก็มาเกษตรอ่อน ว่าไม่ยังผุ่นกำนันแพ้บ่ผุ่น มาแล้วบ่พี่นาง หาเก็บผักหักมีค่ะรอบบ้านพักนี่แหละค่ะ ดำรงชีพชีว่างไป สะกอน ซอยหัวหน้าไปเออเจ๊สไปถ่าตั้งแต่เบิกเงินไหล เงินแห่งเงิน อันนั้นเงินแห่งหายากอยู่ฝากป้าบักเง่าพุ่น เพราะฉะนั้นแล้วก็ ช่วยเหลือเจ้าของไปสะกอนค่ะช่วยตัวเอง ไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆกดติดตามไว้นะคะ ถ้าจงอ่างสิพาไปเบิ่งค่ะ
ต้องแบบลวกเปื่อย
เก็บผัก ได้ผักปังพี่น้อง มื้อนี้สิตำเจียวกับปีแล้วก็ไปเอาอันสาวจงอางไปได้มาลิ้นฟ้ามาตั้งแต่ อันบ้านผู้อุปการะคุณบ้านผู้อุปการะคุณวันหนึ่งหันมามากินบักซีดาแล้วมีบักซีดาต้นนี้แซ่บแซ่บหวานหวานนี่ สิไปเอาอันถุงพลาสติกมาห่อไว้อยู่ หวานหวานบักซีดาต้นนี้ มึงเนี่ย ผักปังผักบุ้งขี่กระเทย <laughs> โอ้พี่ผักบุ้งย่าอยู่ทางนอกพี่ อืม เก็บสิตำเจียวกับปีค่ะก็เลยมาหาผักกิน สันดี ความคิดว่า พากัน หาอยู่หากินนี่เห็นบ่ เออ เนาะ จังสี่แม่แม่ ลวกผักค่ะ กินตามมีตามเกิดเลยพี่น้องเซฟไว้เซฟเงินไว้ ใส่ฟุ่มเฟือยแล้วก็บ่ดีค่ะ นี่แหละคือจังสถานการณ์ที่พบเจอพบผ่านนี่ล่ะ เออบ่มีงานหามือเฮ็ดจังไดค่ะสิมานอนใส่เงินอย่างเดียวก็เป็นไปบ่ได้ค่ะ
โหว่าพี่มีผักหลายชนิด
อืม นี่เห็นบ่ คุณผู้ชมค่ะ
เยอะแยะเลย
พักหามือค่ะพักหามือ อืม เข้าบ้านพักหามือกะบ่มีงานกะ ช่วยเหลือเจ้าของไปค่ะหาเก็บกินผักกินหญ้าไปเพราะว่าจงเงินไว้อย่าฟ้าไปเบิก เออจงเงินไว้ถ้าไปเบิกบรรพุนย่ามจำเป็นย่ามแบบว่า ไปหาหมดหาหมอย่ามอยากได้เงินก่อนย่ามแบบว่าเออคุณพ่อโทรมาคุณแม่โทรมาว่าโอ๊ยอันบ่มีเงินเนี่ยอันจ่ายค่าน้ำค่าไฟเลยได้ลูก ขอในเปียงยังสุดผุนย่ามผุนย่ามเบิก ยามนี้ก็ต้องประหยัดไปสักก่อนค่ะ กินประหยัดประหยัดค่ะ ว่ามันขี้ถี่ได้พี่น้องเขาเรียกว่าเตรียมตัว เตรียมตัวสู้โควิดรอบสองค่ะ เออเพื่อมีสถานการณ์ฉุกเฉินขึ้นมาอีกโควิดรอบสองเข้ามาโอ้ยจังไดค่ะสาวจงอางจะไม่ได้กินแกบบ่ค่ะ ภาวนาอยู่นี่ค่ะ ว่าอย่าให้มีโควิดรอบสอง
ไปไหนน้อง
เรื่องกระสันกระเจียอาจจะมี แบบว่า เคอร์ฟิวเคอร์ใจก็บ่ได้อีกเลยค่ะตายอีกค่ะ เข้าบ้านพักก็ต้องหาเก็บผักค่ะ กินกับแจ่วกับปี แจ่วปลาแดกบอง ตำมะฮุ่งมะหอยไปส่วนตัว ผักงามงามพี่น้องผักบุ้ง ผักบุ้งขี้กระเทย เก็บผักเก็บผัก เก็บผักลวกพี่มึงเนี่ย ผักบุ้งงามงามค่ะ นอดอัวสัวอยู่ เขาเจ้าว่ากินดอกแต่ว่า มีแต่สาวจงอางนี่ล่ะกิน ที่บ้านเขาเจ้าก็บ่เก็บบ่กินดอก มีแต่สาวจงอางนี่ล่ะกินเอาย่าย มีแต่สาวจงอางนี่ล่ะค่ะกินค่ะ เมื่อบ้านค่ะหาเก็บผักเก็บหยังกินน้ำใหม่น้ำหัวน้ำมีอยู่นี่ เตรียมพร้อมค่ะ ลูกก็หลายค่ะ เจ้าน้อยลูกก็สิมาเบิกเงิน แม่ไปกินเนื้อย่างหน่อยก็บ่ได้อีกด้วยค่ะวันนี้โอ้ยตาย เลี้ยงเขาไว้ค่ะพอได้ใส่งานพอได้ยกกองยกลัง พอได้ช่วยเหลือย่ำลำบากบรรทุกบรรเทา มันสิไปทาเบิกแต่เงินน้ำผัวอะไรค่ะโอ้ยผัวกับ บริหารรายทางค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าล่าค่า ออกงานตระเถื่อ ค่าเวทีเครื่องเสียงค่าสุดอย่างสุดแนวหรอค่ะ หมาเอ้ยจะมากัดฉันเด้อ ก็เลยบ่ได้ค่ะจะไปอาศัยทาเบิกเงินน้ำผัวอย่างเดียวก็บ่ได้เลยค่ะหรือตนผัวค่ะเมียก็ต้องช่วยตัวเองไปก่อนสิคะ ฮ่า บรรยากาศอึมครึมคือจังสิเป็นไทยนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย นี่ งามบ่ งามค่ะผักบุ้งขี้กระเทย <laughs> พ่อลวกแล้วแม่นบ่ยาย
พอแล้วนี่
พ่อไป
อืม
ให้แต่กระเทยแตกมากโอ้ย
เอ๊ะดอกแค่เบิดไป
ยืนงงในดงนี่แล้วบ่หันเหมิดอยู่ทั้งต้นมันผุนมันเอาบ่ได้มันสูง เอามีอีโต้ไปปั๊มเอาจังสิได้ รอบก้อนนี่ข่อยกับปั๊มมาแกงสมแล้ว เมื่อเช้านี่ให้กระเทยดึงให้ ได้มากำหนึ่งค่ะดอกแค่ดอกหยัง
แซ่บดิ
ฮัลโหลพี่น้องเดี๋ยว สิไปหาผักปังมุมทางพุ่นซะก่อน นะคะ เลาะบ้านเลาะเมืองพี่น้องเอ้ย หาเก็บผัก <laughs> นี่ หาเก็บผักค่ะเลาะบ้านเลาะเมือง นี่เก็บน้ำขั้นหัวขั้นห้าวนี่แหละค่ะ แถวบ้านพักนี่แหละค่ะ อืม ผักอิหยังอยู่หม้องใดก็เก็บเอา กินประทังชีวิตกินเพื่ออยู่ไม่ได้อยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่แล้วก็อยู่เพื่อกิน นะคะ นี่นี่นี่ผักปัง ดงผักปัง เอาอีกอยู่บ่ จงไว้จะกินมื้อรุ่นบ่
จ้ะ
พ่อละจงไว้จะลวกมื้อรุ่นซะมันหลายแล้วเนาะ ฮัลโหลพี่น้องอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์กดกระดิ่งกดหัวใจรัวๆค่ะกดติดตามไว้ค่ะ หากสุขุสุขคนค่ะกินฮอดสุขุสุขคนค่ะสาวจงอาง เอาซ้ำนี้ไปแล้วค่ะพี่น้องคิดถึงกินฮอดสุขุสุขคนค่ะ